สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกม Line Idle Rangers ครับผม ซึ่งไฮไลท์ของวันนี้นะครับ ทางตัวเกมเนี่ยได้อัปเดต patch 110 เข้ามา โดยจะมีเรนเจอร์เข้ามาใหม่รวมทั้งกิจกรรมต่างๆ มากมายเลยนะครับผม ซึ่งเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาไล่ไปทีละอย่างเลยนะครับ ว่าทางตัวเกมเนี่ยอัพอะไรเข้ามาใหม่ๆบ้างครับผม อย่างแรกเลยก็คือ อีเวนต์ใหม่นั่นเองครับผมกดผิด นี่ประตูมายานะครับ ซึ่งเจ้าอีเวนต์อันนี้นะครับ เราจะต้องใช้เรนเจอร์ทั้งหมด 6 ตัว เงื่อนไขของมันก็คือไม่มีอะไรมากครับ เราก็ต้องจัดทีมเรนเจอร์ทั้งหมด 6 ตัว แล้วก็ผ่านด่านไปเรื่อยๆครับ พอเราผ่านด่านนะครับ เราจะได้แต้มที่เป็นเหมือนกับชิ้นส่วนมายานะครับ ซึ่งเจ้าชิ้นส่วนมายาเนี่ยเราสามารถเอามากดในกาชาได้ ซึ่งรางวัลเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปตาม step นะครับ โดยไฮไลท์ของมันเนี่ยจะอยู่ที่ step ที่2นะครับ เราจะได้กล่องสุ่ม SS 1 กล่อง ทั้งหมดเนี้ยมันจะมีโอกาสออกเท่ากันนะครับ ตัวหนึ่งเนี่ยจะมี rate ประมาณ 14.29% นะครับ เราก็จะสุ่มๆเอาว่าเราจะได้ตัวไหนในนี้นะครับ ถ้าจริงๆผมอยากได้เซลลี่ รถเข็น มันเก่ง แต่เป็นตัวอื่นก็ได้แหละ แต่ว่าเล่นไปก่อนของฟรีครับผม อันนี้เป็นอย่างแรกนะที่ทางเกมอัปเดตเข้ามา แล้วก็จะมีภารกิจพิเศษก็คือเป็นคล้ายๆกับการ เหมือนกด lucky เหมือนเดิมเลยคล้ายๆกับรอบที่แล้วเราจะเป็นการกด lucky ก็คือการกดลูกแก้วนะครับนี่มันจะมีอีเวนต์กาชาที่เป็น lucky เข้ามา ถ้าให้ผมแนะนำนะครับ เรากดทีละลูกดีกว่า เพราะว่า ถ้ารอบที่แล้วเนี่ยที่ผมแบบได้ประสบการณ์มาก็คือกด3ลูกต่อ1ครั้งเนี่ยมันเก็บ quest ได้ไม่ครบ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเก็บทีละลูกนะครับ พอเราได้1ลูกเนี่ยเรากดเลย เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยถ้าเราเก็บ3ลูกแล้วกดทีนึงอ่ะเราจะได้กาชาไม่ครบ55 ครั้งนะครับผม รวมไปถึงการ เดินทางของปิโก้เองนะครับ มันก็ปรับมาใหม่ ซึ่งปกติเนี่ยเวลาเราเล่นนะครับ พลังโจมตีของเราเนี่ยมันจะตันอยู่ที่ 50 นะครับ เลือดจะตันอยู่ที่ 100 แต่ว่าตอนนี้อัปเดตมาใหม่เหมือนกับว่าพลังโจมตีเนี่ยจะตันที่ 100 นะครับ เลือดเนี่ยจะตันที่ 1,000 นะครับผม เป็นกิจกรรมที่ผมขี้เกียจเล่นสุดๆเลยครับ มันใช้เวลาแล้วก็ แบบว่าไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่ แล้วก็จะมีอีเวนต์ login พิเศษเข้ามานะผมเป็น Hello 2025 นะครับ ฉลองปีใหม่นั่นเอง อันนี้น่าจะเหมือนเดิม โอเค เป็นรายวัน นี่ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมคร่าวๆนะครับ แล้วก็รวมไปถึงร้านค้าที่อัพ เจ้าพวกแพ็กเกจใหม่ๆมานะครับ ไม่ว่าจะเป็น แพ็กโปรไฟล์ใหม่ เป็น ปีใหม่นะครับ รวมไปถึงแพ็กที่เป็นอัปเกรดทีม 3 นะครับ มีคู่หู มีสมบัติ รวมไปถึงมีทักษะเลเวล 5 นะครับ เป็น 5 ดาวนะครับผม โคตรแจ่ม ใครที่เป็นสายเติมนี่แพ็คพวกนี้ผมว่าไม่ควรพลาดนะครับ แพ็คละ 199 เท่านั้น ตีกลมๆก็ 200 ถ้าใครแบบว่าอยาก ดันด่านไวๆดัน stage ไวๆแพ็คพวกนี้ผมว่าเก่งครับ หรือไม่ถ้าไม่อยากเสียเยอะก็เติมแค่คู่หูก็ได้ครับ คู่หูเก่ง ส่วนทักษะเนี่ยผมมองว่า 2-3 ดาวก็ยังใช้แทนกันได้ครับ แต่ว่าคู่หูเนี่ย คู่หู 5 ดาวเนี่ยจะค่อนข้างเก่ง ผมแนะนำว่าถ้าเป็นสายเติมอ่ะก็เติมคู่หูอย่างเดียวก็ได้ครับผมเก่งเหมือนกัน มีอะไรมาอีกไหม อาจจะมีแต่ผมอาจจะไม่รู้ แล้วก็รวมไปถึง part ต่างๆที่เพิ่มเข้ามาเล็กน้อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อะไรอ่ะ เป็นตั๋วคัดสรรนะครับ แล้วก็รวมไปถึงแพ็คที่มีกระป๋องด้วยโอ้แต่ส่วนใหญ่จะเป็นแพ็คเขาเรียกว่าไงอ่ะ เป็นตั๋วคัดสรรทั้งนั้นเนี่ย เป็นตั๋วการันตีหน้าตู้แล้วเนี่ย แล้วก็จะปรับระบบมาใหม่เหมือนกับว่าของที่เรา รับไปแล้วเนี่ย มันจะขึ้นมาอยู่ข้างบนแทนนะครับ ของที่เรายังไม่ได้รับเนี่ยจะอยู่ข้างล่างใช่ไหม มันจะนับตั้งแต่ข้างล่างปะนี่ต้องดูแพ็คนี้แพ็คนี้ อ๋อเหมือนเดิม โอเค ผมเข้าใจผิดขออภัย ก็เหมือนเดิมครับ ก็รับจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนเรื่อยๆเรื่อยๆโอเค แล้วก็มาดูในส่วนของไฮไลท์ของเราเลยนั่นก็คือ เรนเจอร์ใหม่ 2 ตัวครับผม จะมีมูนที่เป็นงูเขียวกับโคนี่มิโกะนะครับ ซึ่ง 2 ตัวเนี้ยกำลังมาแรงเลยนะครับกำลังมีคนถกเถียงกันว่า เฮ้ยพี่ตัวไหนเก่งกว่ากันนะครับ เปิดตัวไหนดี เท่าที่ผมอ่านมานะครับ แล้วก็ เขาเรียกว่าไงอ่ะจากการวิเคราะห์เบื้องต้นนะครับ ตอนที่มันอัปเดตมาใหม่ตอนบ่ายๆนี่แหละเที่ยงๆเช้าๆเนี่ย ผมก็เลยรู้สึกว่า มูลงูเขียวเนี่ยน่าสนใจมากๆเลยนะครับ ด้วยความที่ว่าหนึ่งเลยมันมี skill ที่เป็นพื้นที่รวมไปถึงลดพลังโจมตีของศัตรูอีก 15% 5 วินะครับผม แล้วก็จะมี skill ที่ 2 ก็คือ มีโอกาส 70% นะครับที่จะใบ้ศัตรูสูงสุดเนี่ย 9 ตัวทำให้ศัตรูที่โดนใบ้นะครับไม่สามารถใช้ skill ที่เป็น active ได้ ซึ่งผมมองว่ามันน่าจะ เอาไปใช้ใน PVP ได้นะครับ เพราะว่าสมมติถ้าแบบเราไปตีกับคนอื่นใช่ไหมแล้วแบบ อีกฝั่งโดนใบ้อย่างเงี้ยเขาจะออก skill ไม่ได้เลยนะครับผมตั้ง 5 วิ แล้วก็มีโอกาสตั้ง 70% นะครับ ซึ่งเยอะมาก แล้วก็เป็น passive นะครับผม หากมูลงูเขียวเนี่ยทำให้ศัตรูติดสถานะใบ้จะมีโอกาส 100% ที่จะเพิ่มพลังโจมตีของตนเองทีละ 10% ต่อศัตรูที่ติดสถานะใบ้1ตัวไปเวลา 5 วิ เท่ากับว่ามันก็จะมาเชื่อมกับ skill ที่2 Active นะครับ ก็คือ มันสามารถทำให้ศัตรูเนี่ยติดใบ้ได้สูงสุด 9 ตัว สมมติว่าถ้าดวงดีสุดๆเลย แบบเจอมอนหรือว่าเจอ เรนเจอร์ที่มันแบบอยู่กันเยอะๆเป็นกองๆเนี่ย มันจะ buff ตัวเองเนี่ย 90% เลยนะครับผม ซึ่งโอกาสที่มันจะ 100% เนี่ยแน่นอนอยู่แล้วที่จะเพิ่มพลังโจมตีให้ตัวเอง แต่ว่า 1 ตัวเนี่ยจะเพิ่ม 10% เท่ากับว่าถ้าใบ้ติดสัก 5 ตัวเนี่ยก็ 50% แล้วนะครับผม เก่งมากครับไฮไลท์ตัวนี้เลย เหมาะกับ PVP เหมาะกับการลงด่านอย่างยิ่งครับ ส่วนโคนี่มิโกะ ผมมองว่า มันมีเงื่อนไขที่ใช้ค่อนข้างยาก มันเฉพาะทางเกินไป ด้วยความที่ว่า 1 กับ 2 เนี่ย มันจะเป็น skill ที่ เป็น basic นะครับ แต่ว่า skill 2เนี่ยจะมีลดแม่นยำของศัตรูเนี่ย 40% เข้ามานะครับ 5 วิ แต่ว่าที่ยากเนี่ยก็คือ passive ก็คือเมื่อโคนี่มิโกะอยู่ในสถานะแช่แข็งจะมีโอกาส 100% ที่จะยกเลิกสถานะแช่แข็ง และเพิ่มพลังโจมตีของตนเองประมาณ 50% ไอสถานะแช่แข็งเนี่ยมันจะไปคล้องจองกับเจ้าบาบูนะครับ บาบูเนี่ยมันจะมี skill ในการทำให้ศัตรูเนี่ยติดแช่แข็งนะครับ ซึ่งการที่เราติดแช่แข็งเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยเคลื่อนที่ช้าลงนะครับ แล้วก็ทำให้เราตีช้าลงด้วย แต่ว่าพอเป็นมิโกะเนี่ยถ้าเรามี passive ปุ๊บนะครับ มันจะไม่โดนสถานะนี้ แล้วมันจะทำให้ตัวเองเนี่ยตีแรงขึ้นนะครับผม 50% ซึ่งถ้าเทียบกับเจ้ามูลงูเขียวเนี่ย มันพอๆกับการที่ มูลงูเขียวเนี่ยทำให้ศัตรูเนี่ยติดใบ5ตัว 50% นะครับ 5 วิเหมือนกันไหม 5 วิปะ 5 วิเหมือนกันนะครับผม แต่ว่าเงื่อนไขของมิโกะยากกว่า เพราะว่าลงด่านหรือว่าลง stage เนี่ยลง dungeon น่ะมันไม่มีบอสที่แช่แข็งนะครับ นอกจาก PVP เท่านั้น ผมเลยเชียร์เจ้ามูลงูเขียวมากนะครับ ในอัปเดตนี้เป็นไฮไลท์เลยนะครับผม มีอะไรเข้ามาใหม่ไหมดูเป๊ป dungeon ไม่มี อันนี้ก็ไม่น่ามีอะไร โอเคสำหรับอัปเดตนี้ก็คร่าวๆไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเตรียมไปเกลือต่อในคลิปหน้าแน่นอนครับสำหรับใครที่กำลังรอดูอยู่นะ ผมอาจจะเปิดตู้นี้นะ เพราะว่า มูลงูเขียวเนี่ย มาแรงจัดๆอัปเดตนี้ผมก็เลยคิดว่าผมจะเปิดตู้นี้ บางคนอาจจะแบบลังเลเปิดตู้ไหนดี เปิดตู้นี้ดีกว่าครับ เพราะว่ามันมีโอกาส 1% นะครับ ที่มูลเนี่ยจะออก ถ้าเป็นตู้แรกเนี่ยที่เป็นตู้ที่เราสามารถเลือกได้1ชนิดเนี่ย มันจะกลางๆครับ มันจะอยู่ที่ประมาณ 0.5 ซึ่งถ้าเราเปิดตู้เนี่ยมันก็จะมีโอกาสเท่ากันนะครับ ทั้ง2ตัวเนี่ยจะมีโอกาสออกเท่ากัน แต่ว่าถ้าเปิดตู้เฉพาะเนี่ยเจ้ามูลงูเขียวเนี่ยมันจะมีโอกาสเพิ่มมาอีก 0.5% เลยนะครับ เป็น 1% ผมก็เลยแนะนำว่าหามูลงูเขียวมาใช้ดีกว่านะครับ ส่วนรีวิวอาจจะหลังจากที่ผมเปิดได้นะครับ อาจจะไม่ใช่ตอนนี้ ตอนนี้ผมอาจจะแค่แบบ มาแจกแจงรายละเอียดเบื้องต้นก่อนว่า มีอะไรเข้ามาใหม่ๆบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เลยเพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เรามาเกลือกันนะครับผม ฝากฟอลฝากติดตามฝากกดไลค์เพจให้ด้วยนะครับผมตอนนี้เราก็มีเพจ Facebook เหมือนกันเอาไว้แชร์เกี่ยวกับเกมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Line Idle Golden Spatula ROV อาจจะยังไม่มีครับ แต่ว่าเร็วๆนี้เนี่ยแหละ โอเค ก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมมาเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย